โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ก็เราอยู่กับแบบชาวาม่านะ เป็นการที่เราจะได้รับบทเป็นพนักงานขายชาวาม่า ก็คือขายเคบับเราจะต้องไปขายเคบับในไหนสักที่หนึ่งก็เป็นกะดึกนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับเรื่องแปลกๆที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ แล้วก็เราต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงเช้านะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันก่อนนะ ตอนแรกต้องเข้าเกมแล้วก็เล่นคนเดียวครับ เพื่อความเมามันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมไปเราไปดูกันว่าชาวาม่าอโนมาลีจะน่ากลัวขนาดไหน โอเค กดชิปวิ่งได้นะครับ กด Q เพื่อล็อกเมาส์ โอ้ เจ้า เอ้ย มีแมวนะคนดู แมว เอ๊ะเราอยู่ชาวาม่านะครับ ร้านเหมือนร้านแม็กโดนัลด์เอ้ย โอเคเป็นกลับหัวนะครับ คลิปนี้เล่นคนเดียวเพื่อความน่ากลัวนะครับ ก็คือไม่ต้องถามนะครับว่าผมกลัวไหมครับ ผมกลัวอยู่แล้วครับแมปนี้ครับ แล้วก็ใครที่สงสัยว่า อ๋ออันนี้กันยินดีต้อนรับเข้าสู่งานกาดึกชาวาม่ามาเริ่มอะไรวะ มาเริ่มเหี้ยขั้นตอนที่หนึ่งเปิดกริลเปิดตรงนี้เยี่ยมมาก ตอนนี้เปิดหน้าต่างแจ้งให้ทุกคนทราบเลยว่าคุณพร้อมแล้ว โอเคนั่นดู ข้ามวิชา ข้ามวิชาแม่งเลย กูเจ๋งแล้ว โอเคสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าไอ้ภูไปไหนก็ไม่ว่างนะครับ ไปเที่ยวครับผมนะเดี๋ยวมาอัดแน่ครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวไอ้ภูสุดหล่อมาแน่นอน ร้านชาวาม่าเปิดแล้ว สวัสดีครับและอย่าทำให้มันเหนียวโอ้ได้ครับผม ไม่มีฟันจะเคี้ยวเลยใช่ไหมคุณหมอฉันอ๋อโอเคครับผม เช็คก่อนครับว่าเป็นอโนมาลีหรือเปล่า โอเคครับปลอดภัยครับปลอดภัยครับ โอเคครับเคบับหนึ่งชิ้นนะครับ เพิ่มซอสอ๋อต้องมีซอสด้วยลุงอยากกินซอสนะครับก็คือผมเคยเล่นกับเพื่อนมาแล้วประมาณ 3-4 รอบนี่แหละก็รู้ทริคบ้างแล้วว่าเล่นยังไงครับ แต่ว่าไม่เคยเล่นคนเดียวเลยเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นคนเดียวว่าจะเป็นยังไงครับเฮียขนาดเล่นแบบกับเพื่อนมันยังน่ากลัวคนดูโอเค เติมเนื้อสัตว์ลงไปโอเค ไม่เหนียวนะครับลุงไม่เหนียวครับผม เรียบร้อยครับ นี่เป็น booster ความควบคุมผมว่าซื้ออันนี้เตรียมไว้เลยเผื่อมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวผมซื้อเลย แล้วมาอ่านกฎกันดีกว่านะครับ กฎข้อแรกยินดีต้อนรับสู่การเปลี่ยนแปลงกลางคืนคือเหี้ยอะไรวะอ๋อมันเป็นแปลไทยมันอาจจะมั่วๆเนี่ยถ้าเจอลูกค้าหน้าแบบนี้ให้เอาโซดาให้เขาในวันศุกร์2 นาฬิการถไม่มีคนขับอ๋อโอเคโอเคเข้าใจนี่ผมเคยอ่านมาแล้วเนาะหากเนื้อขูดเต้นและอันนี้ปิดเตาแล้วก็อย่าฟังเสียงแล้วก็พวกเขาต้องการให้คุณอยู่เท่านั้น อย่าฟังเสียงปิดเตาและออกไปโอเคสวัสดีครับ มันเป็นคนไหมเนี่ย น่าจะคนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคนนะครับ เป็นคนใช่ไหมครับ โอเคครับเป็นคนเนาะน่าจะเป็นคนนะครับคุณดูเราอาจจะ คิดไปเองแล้วมันจะเป็นคงเป็นผีคงไม่มีหรอกครับกะดึกนี่มันก็ร้านชาวาม่าเคบับทั่วไปครับมันไม่มีผีหรอกครับ เออเราเพ้อเจ้อเองฮะโอเค ปิดแล้วก็เรียบร้อยครับผมชาวาม่าหนึ่งชิ้นครับ ลูกค้าไม่มาเลยคนดูไปไหนหมดวะ ลุงเอ้ยไม่ใช่ลุงเอ้ยเมื่อกี้เหมือนคนนี้กินไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออ150โอเคครับ150 บาทนะครับชาวาม่าหนึ่งทีครับผม โอเคโอเคโอเค แหมหน้าคุ้นๆเหมือนเมื่อกี้เห็นซื้อไปแล้ว โอเคแล้วก็ใส่ชีส ก็ สลัดผัก โอเคแล้วก็เนื้อ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าชาวม่าหนึ่งที่ นี่ครับผม เชี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่คนเหรอ เชี่ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมันไม่ใช่คนยังไงวะเมื่อกี้มันก็คนนะเว้ย มันไม่ใช่คนเหรอ เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เมื่อกี้ผมว่าก็น่าจะเป็นคนนะ สองชิ้นชาวาม่าเป็นคนเหรอวะ มันก็เนี่ยคนดูมันเป็นคน ไอ้นี่ก็คนใช่ปะ เฮ้ยหรือไม่ใช่วะ กูว่าไม่ใช่วะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไม่รู้อะแขนมันแปลกๆอะคุณดู ไอ้เหี้ยที่จะขึ้นมาปะวะ เหี้ยมันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย สวัสดีครับเอาอะไรดีครับ คุณลูกค้า ผมไม่ทราบว่า กางเกงข้างหลังเปื้อนอะไรครับ คนละครับ คนแหละ คิดในแง่ดีไว้ คนมันคือคน มึงไอ้มึงนี่นะ อย่าไปคิดมากนะ ทำไป มาทำงานหาเงินนะผม อ่าฮะ เนื้อหมดแล้ว นี่ครับชาวาม่าของคุณลูกค้าหนึ่งที่ครับผม เรียบร้อยครับ อร่อยเหมือนเคยครับผม โอเค โอเค คุณดูตอนนี้เราขุดเนื้อแป๊บหนึ่งนะ ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย เออ กูทำอะไรผิดอะ โอ้ยแก วันชัวร์มามึงเป็นคนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god คนแน่นอน เอาน้ำไหมครับพี่ เอาน้ำไหมครับ น้ำไหมครับ น้ำเป๊ปซี่ครับ เอาเปล่า แตงกวาก็ได้ครับ โอ้โหคนดูแม่งของจริง เสียงเปิดประตูมึงโคตรเหี้ยเลย เหี้ยขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะ <laughs> กูตาย สวัสดีครับ คนใช่ไหม คนแน่นะ มึงเป็นคนใช่ไหม เหี้ยมึงอย่าขึ้นมาดิสัตว์ น่าจะเป็นคนเนาะ โอเค น่าจะเป็นคนเนาะ คนใช่ไหมครับ เออ คนแหละเหี้ยมันคงไม่เป็นผีหรอก Let's go นี่ครับชาวาม่าหนึ่งที่ครับผม อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้เป็น โอเค คุณดูเป็นคนเราทำถูก โอเค โอเค ใช่ไหมมึงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค คุณดูเรา ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์ โอเค คุณดูมันคือ มันคือตัวอะไรครับ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วย ผมเล่นมาผมมันคือเห็ดเหรอ หรือมันคือคนอะไรวะ ชมาหนึ่งทีเฮ้ยมึงไม่ใช่คนนี้อะ โอ้โหเท่ เฮ้ยเก๋ เออ เหี้ย น่ากลัว และคุณก็โยนใส่หน้าฉัน อะไรผิดกับคุณ อย่าขึ้นมานะมึง โอเค สวัสดีครับ วันชวามา คนครับผมเอ้ย คนไม่ไวเชี่ย คน วันชวามา ได้ครับผม ผมจะรีบทำให้ลูกพี่ครับ เดี๋ยวแม่งไม่ทำโดยกระทืบ แบบเนี้ย ครับผมเรียบร้อยครับชาวาม่าหนึ่งที่ อย่านะ ครับ ฉันมีข้อเสนอสำหรับคุณ อะไรครับ คุณจะกินลูกอมชั้นพันอันไหม ไม่เคยเจอนี่ว่ะ ไม่เอา ครับ เจอกันครับ ไปสิเฮียรออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 เฮียอะไรเนี่ย แล้วมึงยืนรออะไรเนี่ย เฮียอะไรวะ ไอเกมบั๊กเหรอ โหเย็ดโด เกมบั๊กไอ้เหี้ย คนดูเกมบั๊กกูนึกว่าผีแม่งเหี้ยเกมบั๊ก ไอ้ลุงนี่ยืนอยู่เนี่ย ไอ้แค่เกมบั๊กไอ้ห่า ไปได้แล้วมึงจะยืนอะไรกันนักหนาไป จิ้ว เออไม่มึงเป็นผีมึงไม่ทำ กูบิดเงินอ่ะ กูบิดโหดอ่ะทำไมอ่ะ เออก็มึงไม่ใช่คนน่ะไอ้เหี้ย แต่อันเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยไม่ใช่คนแน่อะตัวอะไรวะเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นั่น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 เสียงอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ เชี่ยแม่งเสียงอะไรวะไอ้สัตว์ เหี้ยขนลุก สวัสดีครับ เฮ้ย เฮีย โอ้ my god ไม่ใช่คน มึงเป็นผี โอ้โหยัดโดรเออ วันชวาม่า อาหารหนึ่งชิ้น ไม่ ปกติอันนี้เขาเรียกคนไหมอ่ะ มันผิด ฉันจะขออะไรจากคุณ คุณล้างมือที่ไหน และคุณไปห้องน้ำที่ไหน ฉันอยากรู้ ฝั่งซ้ายมั้งครับ ผมไม่แน่ใจครับ ผมปิดประตูแม่งเลยเหี้ย จริงดิ ฉันมาที่นี่เพื่อกินอาหารคุณ แต่คุณกลับปิดประตูใส่ฉัน ไม่น่าเชื่อ ไอ้สัตว์ เหี้ย คนห่าอะไรเดินอย่างนั้น โห คนดู ไอ้เหี้ย คนดู คนดู ดูมันดี โอ้ย สองชาวาม่าไม่มีเตาปิ้งย่าง โอ้โห เย็ดเค โอ้ย คนดู คนดู ทำยังไงดีวะ แป๊บนึงมันมีวิธีทำให้มันหายไปไหม แป๊บนึง อัญเชิญโลกผิดปกติ การเต้นรำ ข้อคือเหี้ยอะไรวะ เอ้ย กูซื้อนี่ได้ไหมวะ คืออะไรวะ เฮ้ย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 ผมต้องไปแอบหลังร้าน อุ้ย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 ผมแอบแล้ว เสียงอะไรวะคนดู เสียงไม่หายอ่ะ เกมบั๊กปะวะแป๊บนึงคนดูแป๊บนึงแป๊บนึงเกมบั๊กเกมบั๊กไอ้เหี้ยเกมบั๊กแชท โอ้โหเกมบั๊กคนดูจบเลยทีนี้แม่งไงโอเคงั้นเราปิดท้ายคลิปด้วยผู้หญิงคนนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผีตัวนี้ที่ออกมาครึ่งตัวแล้วก็ไฮไฟนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็แชร์ไปให้เพื่อนคนดูแล้วก็ชวนมาเล่นกันเยอะๆนะครับแบบนี้ Shawarma Anomaly นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเอาไม่ใช่เอาสิ ไปหาแมปผีที่น่ากลัวกว่านี้นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ